สวัสดีครับ เรื่องของอุบัติเหตุนี่เป็นอะไรที่เราไม่อยากให้เกิดเลยใช่ไหมครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะรับมือไหวไหม วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ว่าจะสร้างกรอบป้องกันทางการเงินที่เรียกว่าประกันอุบัติเหตุได้ยังไง คำถามสำคัญเลยก็คือ เราจะเตรียมตัวรับมือกับเรื่องที่เราคาดไม่ถึงแบบนี้ได้ยังไงกัน ในเมื่อเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาเมื่อไหร่ หรือจะหนักเบาแค่ไหน เอาจริง ๆ นะครับคำตอบที่ดีที่สุดก็คือ การมีแผนสำรองที่ชัดเจนเตรียมเอาไว้ก่อนเลย
ซึ่งแผนสำรองที่ว่าเนี่ยก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ 2 แผนจากไทยสมุทรประกันชีวิตครับ เขาออกแบบมาให้ตอบโจทย์ชีวิตที่แตกต่างกันโดยเฉพาะเลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เราจะมาเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยระหว่าง 2 แผนนี้ คือแผนที่ชื่อว่าคุ้มค่า กับอีกแผนที่ชื่อว่าเบาใจ มาดูกันครับว่าแต่ละแผนมีจุดเด่นยังไง แล้วแบบไหนที่จะใช่สำหรับเรามากที่สุด
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่า 2 แผนนี้มันต่างกันตรงไหนนะ เรามาเริ่มจากจุดที่เหมือนกันก่อนดีกว่าครับ เพราะว่านี่คือความคุ้มครองพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจหลักของประกันอุบัติเหตุเลยก็ว่าได้
ตรงนี้สบายใจได้เลยครับ ไม่ว่าจะเลือกแผนไหนก็ตาม ความคุ้มครองหลักๆ ที่จำเป็นที่สุดเนี่ยมีให้ครบเหมือนกันเป๊ะๆเลย ทั้งเรื่องใหญ่อย่างการเสียชีวิต หรือทุพพลภาพ การถูกทำร้ายร่างกาย อุบัติเหตุจากการขี่หรือซ้อนมอเตอร์ไซค์และที่สำคัญมากๆ คือค่ารักษาพยาบาลต่อครั้ง ทั้งหมดนี้มีให้เหมือนกันในทั้งสองแผนเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือความแตกต่างที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยว่า ระหว่างแผนคุ้มค่ากับแผนเบาใจเนี่ย เราควรจะเลือกแผนไหนให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์และความต้องการของเรามากที่สุด
ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดมีอยู่แค่ 2 ข้อหลักๆนี่เองครับ คือ แผนคุ้มค่าเนี่ยเขาจะเน้นที่ความคุ้มครองหลักที่เราดูกันไปเมื่อกี้นี้ แต่แผนเบาใจจะให้เพิ่มมาอีก 2 อย่างครับ นั่นก็คือ ค่าชดเชยรายได้รายวัน และก็ผลประโยชน์อุบัติเหตุสาธารณะครับผม 2 อย่างนี้แหละครับ คือจุดตัดสินใจเลย
แล้วค่าชดเชยรายได้รายวันมันคืออะไร ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา จนเราต้องนอนโรงพยาบาลไปทำงานไม่ได้ รายได้เราก็อาจจะหยุดไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ารายจ่ายต่างๆ ในชีวิตประจำวันมันยังอยู่ เงินชดเชยส่วนนี้เนี่ยครับจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ โดยจะจ่ายให้เป็นรายวันตามจำนวนวันที่เราต้องนอนพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
แล้วผลประโยชน์อุบัติเหตุสาธารณะล่ะ อันนี้พูดง่ายๆเลยก็คือเหมือนการอัปเกรดความคุ้มครองให้สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ ถ้าอุบัติเหตุเกิดตอนที่เราใช้รถสาธารณะ หรือว่าอยู่ในพื้นที่สาธารณะต่างๆ ก็จะได้รับความคุ้มครองเพิ่มเติมขึ้นไปอีก เรียกว่าเพิ่มความอุ่นใจได้อีกชั้น โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ครับ
แน่นอนครับว่าพอมีความคุ้มครองที่เพิ่มขึ้น เบี้ยประกันก็จะต่างกันไปด้วย ถ้าเราลองเทียบกันที่ทุนประกันเริ่มต้นเท่ากันที่ 200,000 บาทนะครับ แผนคุ้มค่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 900 บาทต่อปีเท่านั้นเอง ส่วนแผนเบาใจที่ให้สิทธิประโยชน์จัดเต็มเพิ่มขึ้นมา ก็จะเริ่มต้นที่ 1,600 บาทต่อปีครับ
มาถึงตรงนี้หลาย ๆ ท่านน่าจะพอมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมครับ แต่เพื่อให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไปอีก เรามาสรุปกันให้ชัด ๆ ไปเลยดีกว่าว่าไลฟ์สไตล์แบบไหนเหมาะกับแผนอะไรกันแน่
สรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าหากกำลังมองหาความคุ้มครองที่จำเป็นครอบคลุมอุบัติเหตุหลักๆ ในราคาที่สบายกระเป๋าเข้าถึงง่าย แผนคุ้มค่าก็เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ แต่ถ้าต้องการความอุ่นใจแบบครบวงจรไปเลยกังวลเรื่องรายได้ที่อาจจะหายไปตอนเจ็บป่วย หรือว่าต้องเดินทางด้วยรถสาธารณะเป็นประจำ การลงทุนเพิ่มอีกนิดกับแผนเบาใจ ก็จะให้ความคุ้มครองที่ครอบคลุมความเสี่ยงพวกนั้นได้ดีกว่ามากครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันไม่มีแผนไหนที่ดีกว่าแผนไหนแบบ100%หรอกครับ แผนที่ดีที่สุดก็คือแผนที่มันตอบโจทย์ชีวิตของเราได้ตรงจุดสุดที่สุด แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจได้อย่างแท้จริง เวลาที่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ น่าสนใจ หรืออยากจะได้คำปรึกษาเพื่อเลือกแผนที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ ต้องทำยังไงต่อ ง่ายนิดเดียวเลยครับ
สำหรับการปรึกษาแบบส่วนตัวเลยนะครับ หรือถ้าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยที่เบอร์นี้ครับ คุณเสกสรรยินดีให้คำปรึกษา เพื่อช่วยเลือกแผนประกันชีวิตและอุบัติเหตุที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละท่านเลยครับ
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันนะครับก็คือ การเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เป็นสิ่งที่เราควรจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยหรือเปล่า หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ